สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Beam Sensei นะคะบีมチャンネルへようこそวันนี้นะคะบีมมาทำคลิปที่บีมไม่เคยทำมาก่อนเนาะเป็นคลิปเปิดถุงช้อปปิ้งค่ะ เพราะว่าบีมเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นเมื่อวานนี้เอง พอดีตอนไลฟ์เนี่ยมีคนบอกว่าอยากเห็นบีมเปิดถุงช้อปปิ้งบ้างนะคะ ก็เลยมาทำตาม request นะคะบีมไปโตเกียวมา 4 วันนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าครั้งนี้บีมซื้ออะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่จะโชว์ก็คือ นี่โดราเอมอนนะคะ ตัวนี้ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยนะคะเมื่อวันก่อนนี้ไปเล่นเกมที่ตู้เกมมานะคะ ร้านเกมที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเกเซนนะคะ เกเซนย่อมาจาก Game Center นั่นเองนะคะ ก็น้องกะตกมาให้นะคะ เป็นโดราเอมอนยักษ์นะคะหูกระต่ายใหญ่มากอะดูขนาดดิ อันนี้ตกมาในราคาเพียง 100 เยนเท่านั้นนะคะ ก็ประมาณ 29 บาทถูกมาก โอ้ยแล้วมันนิ่มมากเลยอะบีมทำผมมาใหม่ไม่รู้ว่าได้สังเกตกันหรือเปล่านะคะ ที่ร้านที่บีมเคยลงคลิปไปนั่นแหละนะคะ ดัดอ่อนๆแล้วก็ทำสีนะคะเอาเรามาดูของกันต่อเลยค่ะ เยอะมากเลยนะปรุงเสื้อหนัง แน่เทเบาตัวนี้ซื้อมาราคาประมาณ1,000 บาทนะคะ 3,100 เยน อยากได้เสื้อหนังสไตล์แบบ rocker มานานแล้วนะคะ ว่าไงน้องเอ้ย ไปเที่ยวกับพี่ไหมล่ะ ขนาดอยู่ห้องแอร์เนี่ยใส่แป๊บเดียวเหงื่อแตกเลยอะอันนี้ซื้อมาจากชิบูย่า ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลินะคะ เป็นฤดูที่อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมือสองอะ1,500 เยนนะ บิมซื้อมาบิมใส่เลยดูรูปเลยจ้ะ คือสไตล์ฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะเน้นสีโทนอ่อนๆนะคะ โค้ทบางๆ ไม่ต้องหนามากเพราะว่ามันไม่ได้หนาวขนาดนั้นแหละ เสื้อ ตัวนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 1,200 เยน ตัวนี้ใส่กับกระโปรงยาวจะสวยนะคะ ปิดคอด้วยแบบมีระบายระบายน่ารัก ญี่ปุ่นของไม่ได้แพงเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราแบบ ซื้อเป็นแฮ่แฮ่หมวกซื้อมาจาก GU นะคะ 790 เยน เอ้ย น่ารักเปล่าดูแบบเป็นสาวญี่ปุ่นไหม เอาไว้ใส่หน้าหนาวชิคๆ เหมือนนางแบบนิตยสารปะ ป้ายราคาก็ไม่แกะ ลูกอม ทำให้ชุ่มคอยังไม่ได้กินเลย พอดีบีมไปถ่ายคลิปรถไฟแล้วแบบเจ้าหน้าที่รถไฟเขาอ๋อบีมไอเยอะมากก็เลยสงสารไปซื้อมาให้ ต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ หน้ากากอนามัยนะคะ อันนี้จะมีซองแยกจำไว้นะคะ มีซองแยกก็คือเราสามารถพกได้มันจะมีรูปเป็นรูปซองแยกบางอันนะคือมันไม่มีซองแยกให้อะมันก็อยู่ในนั้นเลยแล้วแบบเวลาหยิบใช้ก็กลัวอีกอันนึงมันเลอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันอยู่ในซองอีกทีนึงการ PM 2.5 ได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเกลือธรรมชาติค่ะ เอาเกลือญี่ปุ่นกลับบ้านมาทำไมนะ นี่อันนี้บิมซื้อมาเองด้วยเป็นขนมคาวปิสโมจินะคะ คือทุกคนน่าจะรู้จักคาวปิสและโตะใช่ไหมคะที่เป็นแบบน้ำคล้ายๆน้ำนมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหุย หอมกลิ่นคาวปิสมากเลยอะนี่หน้าตาเหมือนโมจินิ่มๆนะคะ จริงๆก็คล้ายๆมัชเมลโล่ผสมโมจิ สามชั้นดูดิอร่อยอะอันนี้ซื้อมาจากดองกี้นะคะ พูดถึงดองกี้นะคะบีมมีบัตรลดดองกี้โฮเต้อยู่นะคะสำหรับดองกี้ที่ญี่ปุ่นนะคะใครที่สนใจนะคะหลังไมค์เข้ามาทาง Facebook ได้นะคะ tie-in ก็มา <laughs> ฟิล์มโพลารอยด์รูปลีลาคุมะนะคะเอาไว้ถ่ายเช็คกิให้ทุกคนมีรูปไปรษณีย์นะคะแฟ้มใส่รูปเช็คกินะคะหรือว่ารูปโพลารอยด์นั่นเอง เอ้ยดีอะเพราะตอนนี้บิมไม่ได้เก็บแบบนี้บิมเก็บเป็นกองเลยอะบิมควรเอาไอ้ตุ๊กตานี่ออกไปใช่ไหมแล้วบิมเอาของมากองข้างหลังดีกว่าเอาแบบนั้นดีกว่าเนาะรอแป๊บนึงนะคะปิ้ง โฟมล้างหน้าของ Orbis นะคะ Orbis โฟมล้างหน้าที่ป้องกันการเกิดสิวนะคะก็ไม่เป็นสิวเลยนะคะดูสิซิปมันนะคะของนีเวียตัวนี้ที่ไทยไม่มีขายกระดาษซับมันของชิเซโดนะคะไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่ว่ากระดาษซับมันหมดก็เลยซื้อมาเป็น base Kiss นะคะตัวนี้ SPF 26 PA บวกเป็น base ที่บิมใช้รองก่อนแต่งหน้านะคะบิมจะบอกว่าบีมไม่ใช้รองพื้นเลยนะคะมันดีนะบีมว่ามันแบบหน้ามันก็แบบปรับระดับผิวให้เท่ากันแล้วก็ไม่หนักมากเป็นธรรมชาตินะคะต่อไปนะคะถุงที่บีมคิดว่าบีมลำบากในการเอามาที่สุดนะ <laughs> หนักมากหิ้วจากชิบูย่ามานะคะถุงนี้อ๋อที่เห็นใส่ในถุงนี้เพราะว่าบิมทำการเมงเจนะคะเมงเจก็คือการเว้นภาษีนะคะเขาจะใส่ถุงนี้มาแล้วเขาจะเขียนว่าอย่าเปิดแพ็กเกจจนกว่าคุณจะออกจากญี่ปุ่นโปรดทราบว่าถ้าคุณเปิดแพ็กเกจขณะอยู่ในญี่ปุ่นคุณอาจจะต้องเสียภาษีผู้บริโภคนะคะประมาณ 45,000 เยนนะคะสำหรับถุงนี้เริ่มจากตัวนี้ SK2 นะคะ Facial Treatment Essence อันนี้คือน้ำตบในตำนานนะคะที่ทุกคนชอบจังอันนี้คือเคล็ดลับความหน้าใสของบีมเลยนะแล้วก็มีอีกเป็น SK2 น้ำตบเหมือนกันอันนี้คนอื่นฝากมา Clear Lotion นะคะคล้ายๆโทนเนอร์เนาะอันนี้จะเป็นตัวที่ใช้ก่อนน้ำตบนะคะตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าเยนมั้งแต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 4,600 แต่ที่ไทยเหมือนจะขาย 7,000 มันจะมีพิเทล่าทำให้หน้าเราขาวใสสำหรับใครที่ไม่แพ้นะคะอ่ะบีมให้ดูใกล้ๆเลยอันนี้ไปวัดหน้ามาด้วยนะคะว่าหน้าเรามีความแบบ ความเยาว์วัยเท่าไหร่นะคะอยู่ที่23 ปีนะคะให้ดูชัดๆใช้ตัว SK2 เนี่ยมา เกือบ2 ปีอะปีครึ่งอะเนี่ยหน้ามันดีขึ้นมากเลยนะดูดินี่มาร์กหน้านะคะปกติจะใช้สีขาวรอบนี้ลองเปลี่ยนเป็นใช้สีชมพูบ้างใช้ได้50 ครั้งตัวนี้ใช้เช้าเย็นเลยก็ได้นะเน้นความชุ่มชื้นของใบหน้า จริงๆแล้วนะสงสัยมานานแล้วว่ามันใช้คำว่าชุ่มชื้นหรือชุ่มชื่น หน้าชุ่มชื้นหน้าชุ่มชื่นทุกคนว่าไงคะ มาสคาร่าของ D Up นะคะทำให้ขนตาเราสวยงามนะคะตัวนี้เน้นเรื่องความเข้มแล้วก็ volume ที่หนานุ่มนะคะเป็นไงคะ volume หนานุ่มไหมคะ นี่ซื้อมาให้แม่ Perfect Whip Collagen In นะคะพัฟทาหน้านะคะของ Rosie Rosa นะคะใช้ตัวนี้ตลอดเพราะว่าค่อนข้างนิ่มนะคะอันนี้เป็น Lip Only You Your Lip Only นะคะเป็น Lip Gloss ตัวนี้เป็นของ Can Make นะคะ ความน่ารักของมันก็คือเป็นลิปกลอสใสที่จะทำให้สีปากของทุกคนเนี่ยเป็น original ของตัวเองยังไงนะคะ คือมันจะเปลี่ยนสีไปตามความชุ่มชื้นของริมฝีปากแต่ละคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่ได้ออกมาจะไม่เหมือนกัน น้ำมันใส่ผมนะคะของลาซานะนะคะ <coughs> มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย พอใช้แล้วแบบเฮ้ยมันดีมากจริงๆ blush on ของ Can Make เช่นกันนะคะ เป็นคนชอบ Can Make มากเพราะว่าราคาไม่แพง จับต้องง่าย หาซื้อได้ง่าย แล้วมีเฉดสีหลายหลายสีให้เลือกอันนี้เป็น blush on สีส้มที่บีมใช้อยู่ก็เป็นตัวนี้แหละ หมดเร็วมากเลยอะอายแชโดว์สีน้ำตาลชมพู สีทอง ปกติบีมจะใช้สีน้ำตาลตรงนี้ สีชมพูตรงนี้ แล้วก็สีทองตรงบริเวณนี้นะคะ แต่ที่เห็นแดงๆเนี่ยคือเป็นอีกตัวหนึ่ง คนญี่ปุ่นบอกตรงนี้แดงๆเหมือนกระต่ายน้อยน่ารัก แต่ต้องมีคนพิมพ์ถามแล้วแน่เลยว่าแบบครูบีมตาเป็นไรอะ <laughs> ที่ปัดแก้ม ยี่ห้อโรซี่โรซ่าเหมือนกับอันนั้นเลย ดึงออกได้ปุ๊บมันก็ปัดปัดปัด อันนี้เป็นเครื่องรางเพื่อการศึกษานะจ๊ะ อ่านว่ากักคือเกี่ยวโอมาโมรินะคะ กักคือเกี่ยวก็คือเกี่ยวกับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการสอบผ่านทำได้คะแนนดี หัวดีขึ้นอะไรอย่างนี้ เป็นยังไงคะถุงช้อปปิ้งกับบีมบอกว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะ อยากให้รีวิวอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรบอกมาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าถ้ามีเวลาเนี่ยอยากจะอัพคลิปทุกอาทิตย์เลย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ今日はこれで終わります。สวัสดีค่ะ บ๊ายบายまた日本に買い物に行きます。
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
チャンネル登録してベルボタンも押しといてね。